เอวา วันนี้แม่นึกออกแล้ว เดี๋ยววันนี้เรามาลองทวนคำศัพท์กันเรื่องรูปร่างดีกว่า โอเคไหม
โอเค
โอเค เนี่ย อันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไร
ไม่
ไม่รู้เหรอ ทำไมไม่รู้อ่ะจำไม่ได้เหรอ ทำยังไงดีล่ะ อ๋อ แม่รู้แล้ว แม่มีขนมวิเศษให้หนึ่งอย่าง เอาไหม
โอเค
กินแล้วตัวนี้จะความจำดีขึ้นนะ ลองดูไหม
โอเค
อ่ะ งั้นลองนี่ดูดีกว่า ตัวนี้นะคะ เป็นนมอัดเม็ดยูนิคอร์นนะคะ ก็จะช่วยเรื่องบำรุงพวกประสาทสมองความจำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมาะสำหรับเด็กเป็นคล้ายๆนมอัดเม็ดนะคะ เดี๋ยวเรามาลองให้ลูกกินกันดีกว่า ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารยูนิคอร์นนะคะ อ่ะ ลองดูเผื่อกินแล้วอ่ะเราจะได้จำได้ว่าที่เราเรียนไปทั้งหมดอ่ะมันคืออะไร เป็นไง อร่อยปะ
อร่อย
อร่อยเหรอ รสชาติเป็นไงเหมือนนมไหม
แน่นอน
หรอ อ่ะ งั้นทีนี้เราทานเจ้าตัวยูนิคอร์นไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองมาทดสอบน้องเอวาดูอีกรอบค่ะ ว่าเขาจะจำได้หรือยัง โอเคไหมพร้อมไหม
ครับ
อ่ะ งั้นเรามาลองคำแรกกันเลยดีกว่า นี่ อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
แคว
square เก่งมากตบมือหน่อย อ่ะ งั้นเรามาต่อคำที่สองกันเลยดีกว่า
โอเค
กริ๊งนี่ อันนี้คืออะไร
วงกลม
ภาษาอังกฤษว่ายังไง
Circle.
circle เก่งมากตบมือหน่อย คำว่าอะไรดีนะอ๋อแม่นึกออกแล้ว อันนี้ดีกว่า อันนี้เรียกว่าอะไร
Triangle.
triangle เก่งมากตบมือหน่อย เฮ้ย แสดงว่ากินไปแล้วได้ผลนะเนี่ย ความจำดีขึ้นนะเนี่ย ถามว่ายูนิคอร์นดีไหมตอบได้เลยว่าดีมากเลยค่ะ งั้นขอแถมอีกหนึ่งคำได้ไหมแช่แดงตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
Teddy bear.
Teddy bear เก่งมาก งั้นเจ้า teddy bear ตัวนี้ให้ไปเลยแล้วกัน โอเคไหม ถือว่าเป็นรางวัลสำหรับคนเก่งวันนี้ แล้วก็ให้เจ้ายูนิคอร์นไปด้วยหนึ่งกระปุกเลย เก่งมาก และสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ นี่เลยค่ะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับเด็กยูนิคอร์นนะคะ ส่วนผสมหลักๆนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนมผง EPA DHA เบต้ากลูแคนโคลีน ไลซีน แล้วก็พวกแคลเซียมต่างๆนะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยช่วยหลายอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหวัดภูมิแพ้ เรื่องส่วนสูงต่างๆนะคะ เรื่องความจำบำรุงพวกระบบประสาทและสมองต่างๆของเจ้าลูกน้อยนะคะ จะบอกว่าเจ้าตัวนี้กินแล้วมีประโยชน์มากๆเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ แล้วแม่ๆท่านไหนสนใจนะคะ ตอนนี้แม่มีแบบซองแบบนี้เลยค่ะ ซองนี้เนี่ยจะได้ไปทั้งหมด 10 เม็ดด้วยกันนะคะ แบบนี้เลย นี่ถ้าใครอยากได้นะคะ ให้แคปโค้ดนี้ไว้นะคะ แล้ว add ไลน์ไปที่ @unicorn นะคะ หรือคลิกลิงก์ที่อยู่ด้านล่างนะคะ ที่แปะไว้ให้นะคะ ของแถมมีจำนวนจำกัดนะคะอ๋อแล้วก็ตอนนี้นะคะ มีอีกหนึ่งโปรโมชั่นด้วยกันค่ะ โปรโมชั่นนั้นก็คือซื้อครบโปรโมชั่นของเขานะคะ มีของเล่นแจกด้วยนะคะ รีบๆหน่อยนะคะคุณแม่ ของดีมีไม่เยอะนะคะ วันนี้เราไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะ
บ๊ายบาย